สวัสดีครับ ผม Krirkchai Dax วันนี้ผมพร้อมด้วยสมาชิกวิสาหกิจชุมชนตำบลตลาด และนักศึกษาคณะวิทยาการการจัดการปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้ออกพื้นที่นำนักศึกษาศึกษาการเรียนรู้ กลุ่มแปลงใหญ่ผักตำบลตลาด แปลงที่ลงพื้นที่วันนี้เป็นแปลงผักต้นหอม ซึ่งแปลง GAP ซึ่งเป็นส่วนผสมของทองม้วนต้นหอม โคราชสูตรโบราณ เป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนตำบลตลาด อำเภอเมือง นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ที่ผลิตออกวางจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปครับ